ที่เคยตัดผ้ากับทางร้านไปแล้วตัดแบบอัดกาวไปซักไปนานๆนะคะ มันจะมีฟองน้ำนะคะ ฟองน้ำอ่ะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะ เห็นไหมฟองน้ำเล็กๆแบบนี้ วิธีการทำยังไงอะคะ เรานะคะ วิธีการเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า ว่าทำยังไงนะคะไปเดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวก็จะทำให้ดูเลยไปค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ตรงนี้เห็นไหมคะอากาศนะฟองอากาศที่
ฟองน้ำ
ผ้ากาวพอซักนานไปแล้วมันจะมีหลุดลอกหลุดบ้างนะคะ วิธีการเลยนะคะ ฉีดน้ำลงไปเลยค่ะ น้ำยารีดผ้าก็ได้น้ำเปล่าก็ได้นะฉีดลงไปเลยค่ะ เปิดเตารีดไว้นะคะ แล้วก็รีดลงไปเลยค่ะ รีดนะคะ รีดทับไปเลย ไม่ต้องกลัวผ้าจะเสียนะ รีดไปเลยนะคะ ดูค่ะ มันหายเลยนะคะ ไอ้ฟองอากาศที่มันเป็นนะคะไม่ต้องเอาไปให้ที่ร้านทำเราทำด้วยตัวเองได้เลยเห็นไหมคะเห็นไหมมันหายเลยไม่เห็นไหม ดู มันหายทันทีเลยค่ะ ดู ผ้ากาวก็จะติดเหมือนเดิมนะคะ เราสามารถใช้ได้เหมือนเดิมเลยนะคะ ไม่ต้องเอาไปให้ร้านทำเราทำด้วยตัวเองได้เลย อย่าลืมนะคะ ฉีดน้ำเพื่อให้กาวมันพองตัวข้างในนะคะ แล้วก็ใช้ เตารีดร้อนๆนะคะ รีดทับลงไปเลย กาวเราก็จะสนิทเหมือนเดิมนะคะ ลองไปใช้ดูค่ะ ลองไปทำดูนะ แล้วรับรองไม่ต้องเอาไปให้ใครทำเราทำด้วยตัวเองที่บ้านได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ